และจะปรับลมให้ดูปรับลมคือตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือบริเวณจุดปรับลมให้ทำอย่างนี้ หมุน อ่ะ หมุน พอมันสวยถูกใจเราแล้วนะคะ เราก็หยุดไว้ตรงนั้นนะคะ ไม่ต้องปรับไปปรับมาค่ะ ปรับทีเดียวก็พอนะคะ อืม อันเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงนี้คือจุดปรับลมนะคะ ตรงนี้คือจุดปรับลม จุดปรับลม เปลวไฟจะสวยมากน้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวผู้ใช้งานปรับลมนะคะ นะ ถ้าเราพอมีเวลานะคะ พอมีเวลานั่งสังเกตเปลวไฟนะคะ หรือว่าพอมีเวลาในการที่จะปรับเปลวไฟให้ถูกใจนะคะ ตัวนี้ถ้าวาล์วนะคะ ตัวนี้เรียกว่าวาล์วนะคะ ถ้าวาล์วถ้าได้ผ่านการใส่เข้าไปแล้วเปิดติดตัวนั้นก็คือวาล์วปกติทำงานได้ปกติแล้วนะคะ ถ้าวาล์วผิดปกติคือว่าแก๊สจะเปิดไม่ติดตัวนั้นคือก็คือวาล์วมีปัญหานะคะ อ่ะ ในเรื่องของเปลวไฟเนี่ยเขาอาจจะลุกนะคะ บางฝั่งก็ลุกโชตินะคะ บางฝั่งก็อาจจะลุกมีความมากน้อยแตกต่างกันนะคะ แล้วแต่อ่ะจังหวะของลมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราเปิดใหม่นะคะ เปิดใหม่สำคัญมากเปลวไฟจะอ่าเป็นแบบไหนนะคะ มันขึ้นอยู่กับการปรับไฟบริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้ค่ะ เราเปิดใหม่เปิดแรงๆเลยก็ได้นะคะ เปิดแรงเร่งความแรงขึ้น เร่งความแรงขึ้นตรงตัวเนี้ยมันจะอยู่ตรงกลางนะคะ ตัวเนี้ยจะบังคับตรงกลาง ตัวเนี้ยบังคับตรงขอบ เราเร่งความแรงขึ้นนะคะ อ่า ถ้ามีเวลา เราก็สังเกตไฟของเรานะคะ จัดเตรียมจัดแต่งเปลวไฟให้ อ่า มีความถูกใจของเราได้เลย ตัวนี้ก็คือเรายังไม่ได้ผ่านการปรับลมนะคะ คือเปิดให้แรงสุดนะคะ อ่า แล้วจะปรับลมให้ดู ปรับลมคือตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือบริเวณจุดปรับลมให้ทำอย่างนี้ หมุน อ่ะ หมุน พอมันสวยถูกใจเราแล้วนะคะ เราก็หยุดไว้ตรงนั้นนะคะ ไม่ต้องปรับไปปรับมาค่ะ ปรับทีเดียวก็พอนะคะ ตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ แล้วก็ตรงจุดปรับลมบริเวณนี้ เขาจะควบคุมตรงกลาง ตัวนี้เขาจะควบคุมบริเวณไฟด้านนอกค่ะ แค่ขยับเปิดแรงๆแล้วก็ขยับนะคะ เราก็จะได้เปลวไฟตามต้องการแล้วนะคะ อืม ปรับลมปรับทั้งสองฝั่งนะคะ ปรับทั้งสองฝั่ง อ่ะ ลองปิดไว้ อ่ะ ลองปิดไว้ ลองปิดไว้ ต้องปิดฝั่งนี้ไว้ อ่ะ อ่ะ ตรงกลางลุกนะคะ ตรงกลางลุกก็ปรับค่ะ เนี่ย ตรงกลางก็ปรับตรงนี้ นะ แค่นี้ค่ะ เทคนิคง่ายๆนะคะ คุณเองก็สามารถปรับด้วยตัวเองได้ค่ะ บอกอีกทีปรับบริเวณนี้นะคะ ปรับบริเวณนี้ค่ะ ปรับทีเดียวนะคะ พอมันเป็นเปลวไฟที่สวยงามตามต้องการแล้ว ไม่ต้องไปปรับอีกนะคะ ตรงนี้นะ อ่ะ ลองปิดเลยค่ะ ปิดให้ด้วยนะคะ เวลาปิดหมุนทวนกันค่ะ อ่ะ หมุนให้สนิทแบบนี้นะคะ